มีโปสการ์ดให้นะครับ เชิญเลยครับ ได้เลยครับ นะอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ บอกไปก่อนแต่เข้าใจบางทีพอยืนตรงนี้ เหมือนเราเคยรับปริญญากันมาทุกคนนะครับ พอมีคนยื่นอะไรให้เราจะหันไปมองกล้องทันทีมันเป็น automatic นะครับ ร้อนไหมพี่เป๊กเฮียร้อนไหม <laughs> วันนี้เฮียมาพร้อมชุดโชว์เนื้อหนังมังสาด้วยนะครับ <laughs> เฮียขี้เล่นซะด้วย คนต่อไปเลยครับ
ที่อยู่บนเก้าอี้นี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหลังจากเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นเซต special photo อีก 3 ท่านด้วยกัน เขาไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ ไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวด้านหลังถ่ายรูปกันด้วย ขอบคุณครับ ท่านต่อไปครับ คนต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ
ก็เชิญลงเร็วเกิน เป็นเรียบเรียบ ต้องคุยกับฉันใหม่ อยากดูหน่อย ขอดูหน่อย ต้องทักไปหาสูงหน่อย ก็มีลายเซ็นได้คนละรูป แต่รูปเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน 30 รูป
เอาละครับ ตอนนี้สำหรับ 30 สิทธิ์พิเศษนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะ สิทธิพิเศษที่พี่เป๊กเพิ่มให้ตอนนี้มาไม่ครบใครที่รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิพิเศษในการรับ Travel Set จากมือพี่เป๊กตอนนี้ขอเชิญได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไม่มีใครมาเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Special Photo กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เป๊กเนี่ยลงไปเซ็นที่รูปข้างล่างเลย แล้วก็รับกันหน้ารูปเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจคุณแม่ซื้อมาเยอะ ได้ยินว่าซื้อเกือบครึ่งร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็น Special Photo พี่เป๊ก เดี๋ยวจะให้พี่เป๊กเนี่ยลงไปเซ็นที่รูปด้านล่าง แล้วก็มอบกันที่รูปด้านล่างเลย เดี๋ยวเราให้ทีมงานดูก่อนว่าเป็นรูปไหนครับ รูปนู้นเลยใช่ไหมพี่เป๊กเลือกเลย ก็พี่เป๊กบอกว่าจริงๆงานวันนี้เนี่ยมันเป็นกำลังใจเนาะให้กับทั้งพี่เป๊กและทีมงานทุกคนนะครับอ่ะเมื่อกี้ปรบมือให้พี่เป๊กแล้วขอเสียงปรบมือให้ทีมงานทุกคนด้วย คือผมว่าอย่างที่พี่เป๊กบอกอะ Color Soul ไม่ได้ออกมาเพื่อต้องการหาเงินจากทุกคนแต่มันเป็นความสุขและความมันเป็น passion ของพี่เป๊กจริงๆอะเพราะฉะนั้นถ้าทำออกมาแล้วทุกคนชอบนั่นก็คือความสุขของทั้งพี่เป๊กและทีมงานทุกคนแล้ว อยากให้มีซีซั่น4ไหมทุกคน พี่เป๊กรับเรื่องไปแล้วจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน นะครับขอบคุณพี่เป๊กด้วยอ่ะตอนนี้พี่เป๊กเลือกเลยดีกว่า3รูปที่พี่เป๊กอยากจะเซ็นและมอบให้เป็นรูปไหน รูปไหนก็ได้พี่เป๊กเพราะพี่แนทก็ถ่ายรูปหล่ออยู่แล้วเนี่ย <coughs> แนทสักรูปไหมแนท โอ้โหเลือกเปิดมาตั้งนานมาปิดตรงผมไปถ่ายพี่เป๊กก่อนพี่แนท โอเค เดี๋ยวพี่เป๊กเซ็นตรงนี้แล้วเรา คนแรกเลยดีกว่าไหมครับขอเชิญ Special Photo ท่านแรกผู้โชคดีของเราเชิญเลยครับ นี่ ปรบมือปอบแปะสวัสดีครับ ได้ซื้อกันไปยังจ๊ะ สุดยอดได้รูปพี่เป๊กบ้างไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยว อ่ะโอเคท่านแรกไปแล้วพี่เป๊กเอารูปตรงนี้บ้างไหมเนี่ยตรงนี้สวยเลย เลือกตั้งแต่1ใน3รูปนี้กำลังสวยๆไง ตรงไหนก็ได้ เอาพี่เป๊กอันนี้ต้องเป็น LA แล้วใช่ป่ะ ต้องมาเป็น LA โอเคเอามา พี่เป๊กเลือกเลยอันนี้ขอเป็นอเมริกา USA ข้างบนเป็นยังไงกันบ้างยังอยู่ไหมเนี่ย อันนี้รูปที่2แล้วนะครับรูปที่โชว์ในงานนี่แหละพร้อมลายเซ็นรับไปเลยอันนี้คือ Special Photo จริงอ่ะขอเชิญผู้โชคดีท่านที่2ครับ ฝากพี่ๆตากล้องเก็บภาพด้วย ต่อไปต้องเป็นไทยต้องเป็นฝั่งนี้ ต่อไปจะมาฝั่งนี้ ต้อง โอเคพี่เป๊กครับต่อไปจะเป็นฝั่งไทยบ้างรูปนี้แบ็คก็รูปนี้ดีพี่เป๊กอันนี้รูปนี้ดีอันนี้ดี ตรงนี้สวยตรงนี้สวย ฮะ ครบ3เส้นแล้ว เดี๋ยวฉัน โอเค สุดยอดเรียบร้อยครบ3เรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน อ่ะ เอาพี่แฝดมาเซ็นเอาให้พี่แฝดเซ็นแทนได้ไหมตรงนี้
หล่อมากค่ะ
สวยงาม สุดยอดขอเสียงปรบมือกับพี่เป๊กอีกครั้งหนึ่งครับ พี่เป๊กเรียบร้อยแล้วพี่เป๊กทิ้งท้ายหน่อยงานวันนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดพี่เป๊กไปไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับพี่เป๊กอ่ะนิดนึงอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายครับอ่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่มากันในวันนี้นะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รักและ support นะครับ ก็อยากจะทำ อะไรแบบนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรนะครับ มาให้ทุกคนได้แบบว่าลองดูว่าชอบไหม ได้เลยนะครับ maybe season 4 ก็กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ครับผม ครับผมเนี่ยฝากด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ตอนนี้ แบบว่าอาจจะต้องถึงเวลาไปกันแล้วนะครับฝนตกด้วย Love you สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ take care ครับ ขอบคุณครับ เวทีถัดไป Three Man Down ครับ
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือกับเฮียผลิตอีกครั้งหนึงครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ กลับบ้านกันดีๆเดิน